วันนี้ก๋วยเตี๋ยว บะหมี่เกี๊ยว รสชาติแซ่บมาก อร่อยทุกคน ยืนต่อรอแถวนานมาก กว่าจะได้ น่าจะไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง นาน ขอบอก ต้องไปตั้งแต่เช้าๆ ถ้าสายนี้แบบ โอ้ย ร้อน ร้อนด้วย คิวยาวด้วย นี่ขนาดไปเช้านะ อร่อย วันหลังต้อง ถ้าเย็นเนี้ยกินอีกนะ จะสั่งผ่านแกร็บละ ไม่ไหว ไปยืนรอนาน ผ่านแกร็บดีกว่า ง่าย สะดวกรวดเร็ว เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อย มา เผ็ดๆ อร่อย ปรุงแซ่บมาก ขอบอก กินง่ายๆ อยู่กับบ้าน แซ่บๆ เผ็ด เริ่มเผ็ดละ อร่อย หัวเปียก สระผมแล้วก็เดิน ฟูเลย เดี๋ยวเซฮายขอตัวกินก่อนทุกคน บ๊ายบาย